แน่มังกล้องแน่มังกล้องแซ่บมาสิ
ยับ
แซ่บ แซ่บบ่ไหม
เรียบ
อ้า เก่งเก่งเก่งเยี่ยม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 แซ่บ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนจ้าวันนี้ก็พบพ่อกระซองสกึมใจสว่างอยู่พี่น้องวันนี้สกึมใจสว่างสิพาไปหาน้องแพรวเนาะพี่น้องเนาะมีขนมมาฝากเพิ่นพี่น้องจากอ่าครูบาประเทศไทยฝากมาให้ก็ขอขอบใจเพิ่นเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อเดี๋ยวสิพาเขาไปหาน้องแพรวเนาะบู้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง ก็มีพี่น้อง FC ฝากความคิดฮอดมาหาเพิ่น และก็ฝากอ่าเขาเอิ้นว่าจะได้พี่น้องฝากทักทายสบายดีแล้วก็ฝากแนะนำเพิ่นหลายๆอย่างเนาะ ให้แม่เพิ่นสกึมก็เลยสิเข้าไปหาเพิ่นแล้วก็แนะนำเพิ่นตื่มพอมี FC หลายๆคนก็เป็นห่วงมาเนาะน้องแพรวก็หน้าตาดีหน้าตางามเนาะพี่น้อง และแม่อ่า FC ก็บอกมาว่าย่านเพิ่นไปหันไปนี่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยเพิ่นเนาะเดี๋ยวสกึมก็สิเข้าไปหาน้องแพรวแล้วก็แนะนำแม่เพิ่นนำเนาะเพิ่นเนาะ โอเคพี่น้องไปกันเลยจ้า ป้าพี่น้อง น้องแพรวยังอยู่เฮือนพุ่น สบายดีน้องแพรว ได้ยินอยู่บ่ นั่งอยู่เทิงเฮือนพู <laughs> ป้าบ่าวพามีอย่างสบายดีบ่าวพามี
สบายดีพี่น้อง
สบายด
โดย
ี เอาขนมมาฝากน้องแพรว อืมทาทาทาโอ้ทา หัวทำเลยพี่น้องเอ้ยทาลิปสติกพอเหมือนงามแท้น้องแพรวนี่ อืม กินข้าวแล้วบ่น้องแพรว กินข้าวแล้ว ยัง <laughs> งามอะไร โอ้เสืองามงามงามเสืองาม นี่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 เยี่ยมนี่นี่เยี่ยม กินเบิ่งดูขนมนี่
ไปพี่ปะ ไปก็ด้วยกึม
โดยเดี๋ยวเขาเป็น
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
จ้าบ๊ายบายทุกคนกำลังถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย ไปหาน้องแพรวก่อน ถ่ายระบบซีจ้ะนะ ถ่ายระบ โอเค เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สกึมนางอยู่ข้างกันเลยสกึมขึ้นยากเนาะ
อันนั้นบ่พอไหม ข่อยย่านข่อยอันไปทางอื่น
น้องแพรวยับมาหาสกึมใกล้ๆมา ฮึบ จากอยู่มุมเดียวนี่มาไม่ใช่ไม่ใช่มาเนี่ยมาสกึมขึ้นหนังยากเนาะพี่น้องสกึมลงกระโปรงโอเค นี่เอาขนมมาฝากลองกินเบิ่ง เป็นขนมนอกจาก FC ประเทศไทยไปฝากมาให้เนาะ เอามาแบ่งโอ้ขนมขนม ชิมบ่ชิมบ่
อืม
ฮะให้น้องโอ้ให้น้องมันกิน ให้น้องกินอืมจะให้น้องกินอืม มาพี่ห้ามมาชิมมึงดูนี่เดี๋ยวเจ้ากินเบิ่งนี่ พอให้น้องเพิ่นกินพี่น้องไว้ป้าเห็นเลยอ่ะแกะแกะให้น้องอ่ะ แกะให้น้อง แกะ แกะนี่ เอาซิมเบิ่ง กินกิน กินกินลองเบิ่ง อ่ะฮะมา ได้ให้น้องเพิ่นนะพี่น้อง ซิมมึงดูฮะ อืมมีนมถั่วเหลืองมีเสาหลาย มีนมอันนี้น้ำพี่น้อง นมอหย่างบุนี่ นมแบบเป็น นมเพื่อสุขภาพพี่น้องเพิ่นฝากมา นี่ยาสีฟันเด้อ อันนี้ยาสีฟันเด้อนี่เด้อยาสีฟันเด้อยาสีฟัน
นั่งดีๆนะลูก
แม่นแม่น เว้าดูนม
อืม
นม กินก่อนกินก่อนกินก่อนยำก่อน
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่
ครับ
แซ่บ แน่มังกล้องแน่มังกล้องแซ่บมาสิ
ยับ
แซ่บ แซ่บบ่ไหม
เรียบ
อ้า เก่งเก่งเก่งเยี่ยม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 แซ่บบอกว่าแซ่บก็เป็นพี่น้อง ให้ไผ่นมนี่
อืม
กินบ่
อืมอืม
หึ บ่กินโอ้เป็นหยัง อ๋อกินขนมแล้วโอ้พี่น้องไปกินขนมเลย เรียกไงเด้อเพอเรียกไงเด้อ พอหยอกพอมีพี่น้อง มาม่า แม่น
ว่า
อืม
อืม
แซ่บ
ถ้าผู้ใดตู้ข่าว ไปไปใช้ได้ไว้
อืม แซ่บบอ กินอีกบ่ห้ามอันนี้อ่ะ เอานมเนี่ย
อืม
เพิ่นให้น้องเพิ่นกินพี่น้องแต่กระแพงแพงน้องเพิ่น เนาะ แซ่บบอ แซ่บบ่แซ่บ
น้ำ
เอาเก่ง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 แล้วเลยแม่น้องแพ้มานั่งอยู่พี่เจ้านะมานั่งทั้งทั้งขาทั้งข้างก็ได้บ่มันยามา ยามาหาสกุมยามาเจ้านะ ยามาพี่ยามาพี่เออยามายามาเออ อันนี้ยาปลาร้าเด้อ อันยังเกาะเซนทันยังพระยาพาราเซตามอลนะเอาไปกินแกเจ็บหัวเด้อ อันนี้พวกอ่าขนมนมเนยแล้วไปกินทางครูบาเพิ่นผากมาให้แต่ไทย
โดย
เนื้อห้องสิบอกมีอัน FC ฝากบอกเนาะน้องแพรวเราก็เป็นคนงามคนนะฮะ
เลย
แต่ละมือแต่ละเว้นประดิษฐ์ใส่
บ่ได้ไปทางใด
อยู่นำแม่
ไปหาน้องแดง
โอ้เพราะว่า
ทำมาแล้วแขกเมื่อหมดเลยก็เลยไปหาน้องแดง
โอ้เพราะ FC เป็นห่วงมาน้องเด็กน้องน้องแพรวนะเป็นคนงามคนหนาหักเนาะ ยันเจ้าในผัดว่า บยันคนคิดแนวบดีนะ FC ก็เป็นห่วง
เลย เลย
ไปห่วงเพราะว่ามันก็มีหลายๆเคส หลายๆคนแบบ เคยเคยเกิดขึ้นอย่างอย่างคนเอาไปกุ้งไปกิ้งเนี่ยยาก
แบบ แม่เลย เอื้อยก็คิดในนั้นแหละ
แบบวันนอกไงเป็นสาวเริ่มงามได้นี่นะ เขายังเป็นห่วงเลยเขายังแบบ ได้ยินอัน FC คอมเมนต์มากันแมนความ FC ก็เลยแบบฝากถามแม่น้องแน่น้องดูแลน้องดีๆเพราะน้องเริ่มใหญ่แล้ว
เลย เลย แต่ว่าน้องไม่ได้ไปทางใดถ้า FC เขามาแต่ไม่ได้ไปทางใด
อืม อื
ตอนแรกอะน้องก็เคยไปลินสองหลังคานั่นแหละหลังคาตอนนั้นหลังคาราคาไว้แดง
ม อืม คาสิเว้าละกะน้องตะกี้แห่งบ่ค่อยสู่โลกภายนอกแห่งบ่กล้าเข้ากล้องเนาะ
เลย
ตะกี้เห็นคนกะสิย้านกะสิกลัวพี่น้องเล่นแรกคือไปรีทั้งเฮือนเนาะ
ย่านอยู่
แต่หลังๆกับพอมาเจอ YouTube หลายๆคนกับเพิ่นก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับกับคนภายนอกแล้วก็เปิดเปิดกว้างขึ้นคือว่านางกะน้องแพรวกับเป็นคนบ่ย้านคนแล้วก็สู่กล้องแล้วก็เขาเอิ้นว่ามีมีเขาเอิ้นจังได๋ มีจิตใจที่ว่าต้อนรับแขกคนเนาะแบบว่าบ่ย้านคนแล้วก็เขาเอิ้นว่าน้องก็พัฒนาการดีขึ้น ก็เป็นการดีที่ YouTube มาหาน้องมาหลีดน้ำน้องซื้อขนมมาผากมาต้อนแล้วก็มา มาเว้าทักทายเนาะพี่น้องก็เป็นการที่แบบให้น้องพัฒนาดีขึ้น ก็เก่งน้องก็เก่งขึ้นน้องออกเสียงเว้าดีๆเลย แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่เนี่ย
Yep.
เว้าดูสบายดี เว้าดูบ่ได้บ่
ว่าบ่ได้
บ่เป็นหยังเว้าได้บ่
ว่าบ่ได้
เว้าดูสะ
Nine.
สะ
Nine.
บาย
Five.
ดี ดี ดี
Nine.
ดี
Eight.
ดี
Two, ten.
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ดี
No.
ดี
Eight.
<laughs> เอาใหม่ดี ดี
Nine.
โอ้พี่น้องออกเสียงได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย FC บอกว่าเจ้าต้องฝึกเว้าดูๆพยายามให้เราเบิ่งหน้าเจ้าแหละเราเบิ่งปากแล้วเราเราเบิ่งปากเจ้าเว้าเลยแล้วสิ คอยเว้าได้ เพราะว่าเราเราเราแบบบ่ได้ว่าเป็นแบบแบบบ่ได้แบบว่าบ่ได้แห้งอะนะยังสามารถออกเสียงได้บ่ได้แต่ก็เราจะต้องพยายามเว้ากับลูกแหละสื่อสารกับลูก ลูกจะคอยพัฒนาขึ้นเพราะน้องแพ้วนี่แบบ บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า คือแบบว่าลิ้นไก่นี่แบบบ่ได้สั่นเกินไปนะเขาฟังว่าคือเว้าได้แหละ
จันเอ้ยแน่มาบ่มี
บ่มีบอก
เอา ฮะ
อ้าปาก อ๋อ
บ่มี มีแต่ลิ้นไก่ตัวเทิงหันตัวลุ่มเนี่ยบ่มี
อ๋อ
ลิ้นไก่แบบอยู่ในนี่เลย
อืมอืมอืม
คือแบบลิ้นไก่ของไก่เฮาคานี่นะ
ใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์ดิ
เพิ่นบ่ลิ้นแขกมาเพิ่นบ่ให้ลิ้น
อ๋อ
แม่บ่ให้ลิ้นแขกมาถามแม่บอกไว้ถ้าให้ฮับแขก
บ่แมน อ่ามี เอฟ ซี แนะนำมาว่า ให้รีโหลดบ่เป็นหยังเฮาอยากสอนน้องวิธีเบิ่งเรียนภาษา ภาษามือภาษาใบ้เนาะ
เลย
สอนภาษาใบ้สอนภาษามือใส่โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะลิ้นได้ก็ใส่ให้เป็นประโยชน์เจ้าก็เบิ่งเบิ่งนำว่าน้องลิ้นหยังเขาอยากให้กดเข้าไปแบบเขาจะให้น้องเรียนภาษาภาษามือ คนกึกเนาะสอนภาษามือแล้วก็
เลย
อ่า ให้น้องเบิ่งเรียนวิธีเฮ็ดกับข้าว เรียนเรียนเฮ็ดกับข้าว
เลย
นี่ใช้โทรศัพท์นะลิ้นได้แล้ว ได้สอนเพิ่นพอมีมี เอฟ ซี แนะนำมาก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ที่ตักเตือนตีชมเนาะเฮาก็เอามาเฮาอ่านเนาะ
หมดเบ็ดแล้วว่ะ
อ๋อบ่เป็นหยังซะมาพี่มาพี่ให้เจ้าเบิ่งให้ให้คันเวลาเบิ่งแล้วมื้อหน้าสิบอกวิธีเฮ็ดอาหารเด้อ
อาทุ เลย
วิธีเฮ็ดอาหารเพราะว่า พยายามแบบอ่าใส่ให้เกิดประโยชน์เนาะพี่น้องเฮา เอฟ ซี คอมเมนต์มาทุกอย่างซอกกึมกะ ซอกกึมกะอ่าแบบแบบเอามาปรับใส่ได้ซอกกึมบ่ได้บ่ได้บ่ได้แบบเลื่อนผ่านเนาะเฮาปรับใส่แล้วก็เอามาเบิ่งว่ามันใส่จังใดพี่น้องเอ้ย แบบนี้หั้นนะ เฮาสิบ่ได้เลื่อนผ่านเนาะ ก็เอามาใส่เดี๋ยวเด้อพี่น้องใส่เบิ่งจะเบิ่งอาหารเฮ็ดอาหาร สอนทำอาหาร สอนทำอาหารนี่ เฮาต้องเว้าให้น้องแบบ เบิ่งเบิ่งเฮ็ดอาหารนี่บ่นี่เห็นบ่ นี่ อันเดสอนเฮ็ดอาหารนี่บ่
ดูข้าวผัดเมนูง่ายๆนะคะ
อันเด
ที่ทาน
เขาจะเฮ็ดกับข้าว
กระเทียมออกเหลืองแล้วก็หอมนิดนึงนะคะ ค่อยต่อยไข่ใส่ลงไปค่ะ
ผักบ่
พอกระเทียมเริ่มหอมแบบนี้ค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ
อืม
เขี่ยกระเทียมมาด้านข้างก่อนค่ะ วันนี้เราใช้ไข่เยอะนะคะสามฟองเลย
อืม
ยีไข่ให้แตก
นี่บ่
เห็นไหมคะว่าไข่สีเหลืองสวยเลยค่ะ
ข้าวผัด ข้าวผัด
อืม
ข้าวผัด
จริงๆแค่นี้ก็ได้แล้วนะเนี่ย
ไป
นั่นเสียบ่ได้เสยพี่น้องเอ้ย ข้าวผัด
ไป
โอ้ข้าวผัด
ไป
ข้าวผัด
ไป
อืม เอาไหมเอาไหมข้าว
ไป
ผัด
ไป
เก่งอะไรพี่น้องน้องพลอยเปล่าน้องแพรเปล่าได้เก่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืมเธอบอก ฝึกเว่าแล้วสิจื้อแล้วสิจื้อแบบเวลาจะบอกว่ายังนี่คือยังจะสิว่าว่าน้ำเสียงขวดน้ำนี่เอามาดูสิบันมานี่เอาขวดน้ำมาเออจะต้องสอนลูกนะเวลาไอ้มันคือยังไงต้องให้เราเว้านี่ น้ำ นี่ น้ำบ่ดู
ไป
น้ำ
เร็ว
น้ำ
เจ็บ
บ่แมน น้ำ
เจ็บ
น้ำ
เจ็บ
น้ำ
ห้าหนึ่ง
<laughs> บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีแต่เวลาเอื้อยต้องสอนลูกและให้เราเว้าให้เราฝึกเว้าเด้อบ่เป็นแต่เราสิค่อยๆจื้อ
โดย
น้องแพรวเราสลาดเราสลาด ขนมอ้าวเอาไปไว้กิน มีนมมีขนมกินบ่ กินบ่เอาบ่เอาบ่
อืม
เอาไว้ไว้ เอาไว้กินเด้อ
คือเอาคือ
อืมเราดูขอบใจ
เจ็ด
ขอบใจ
หกแปด
ขอบ
โย
ใจ
เจ็ด
ขอบ
เจ็ด
<laughs> ขอบ
โย
ใจ
เจ็ด
<laughs> แซ่บ แซ่บ แซ่บโอเคไปก่อนสบายดีพ่อมีน้องสบายดีว่าสิอ่ะเดี๋ยวสกึมจะไปเบิ่งอันอ่านของน้ำน้องน้องน้องแพรวเนาะโอเคเอาไปไปกินเด้อ แต่เป็นห่วงเป็นไง FC กับคอมเมนต์มากันเลยแบบว่าสู่ฟัง
โดย
ขอบใจ FC เนาะที่เป็นห่วงเป็นเป็นไงน้องแพรวเนาะ เดี๋ยวสกึมพาไปเบิ่งห้องน้ำเพิ่นแล้วสกึมก็สิได้เมื่อแล้วพอรบกวนน้องแพรว เมื่อหน้าสิมาลิดนะเพิ่นใหม่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้องน้ำน้องแพรวเด้ออึ๊บ อืม กำลังเริ่มเฮ็ดห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะห้องน้ำเพิ่นก็ยังบ่แล้ว อืม
อ่ะดูเลย
อืมเพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำน้องแพรวพี่น้องเอ้ย อืมอืม
ไม่ถ้าบ่เอาผัวก็บ่ได้ลูกเลย ถ้าบ่เอาผัวก็บ่ได้ลูกบ่เว้าบ่ได้หัว
นี่ก็
เฮ็ดแล้วไปสร้างร่องก่อน
กำลัง
สบายดีเด้อบ่นะ
โดยสบายดี
โดย
ลืมเพิ่นเนาะ
ไปที่ห้องน้ำเนาะ
ใจสว่าง
โดย
โดยมาเบิ่งห้องน้ำ
โดย จักมือแล้วนี่สร้าง
เออขึ้นอีกก่อนบอก
โอ้ไวอีหลีเนาะ ไวอีหลีสร้างเพิ่นเฮ็ดกะ เฮ็ดห้องเดียวบ่อันสร้างเรือสองห้องนี่
ห้องเดียว
โอ้ยันไว้เฮ็ดห้องน้ำห้องน้ำห้องหนึ่งห้องถ่ายห้องหนึ่ง
บ่บ่บ่ อืมเป็นห้องเดียว
น่าเฮ็ดสองห้องพอดีเฮาว่ะ
ถ้าเฮ็ดสองห้องเฮาต้องเอาประมาณสามเมตร
โอ
สามเมตร้นะนะมันยังเหลืออยู่เมตรสี่สิบแต่ละห้องน่ะเอองาม
อืม
ถ้าสำนี้เฮามันแบ่งสองห้องนี่มันจ่อนะ
อัน FC คอมเมนต์มาเพิ่นว่าอยู่ใกล้อันให้น้ำบ่เต็มไว้บ่
อืมบ่
บ่เต็มบ่
อืมเต็มยังมันก็มันดูดซึมเด้
อ๋อวิดูดซึม
อืมตัวนี้มันมันเป็นดูดซึม
เพราะว่าเห็นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าอยู่ใกล้ไหน้ำโซสิเต็มไว้หั่นนะ
บ่
โอ
เดี๋ยวกับปั้น้น้องแดงเลยเนาะติดคันนาเลย
แม่นบ่เฮือนน้องแดงอยู่สูงเด้อยู่สูงเด้นี่อยู่ต่ำตัวนี้อยู่ต่ำพี่น้องเอ้ย
หมอนี่แห้งดีบ่นี่
โอ
หมอนี่ดี
้
ตัวนี้นี่แบบระบายไปเลยเนาะดิน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ
หน้าดินกล้วยน้ำนี่เด้
อแม่นบ่อืมเฮาก็
เฮ้ยอืม
โดยเฮาก็บ่ค่อยมีความรู้เรื่องอันเฮ็ดห้องน้ำอะนะก็เลยถามเบิ่ง
อืม อืม
โอเค
ตัวนี้ก็ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้
โดยโดยโดย
หมอนั่นแปลว่ามันมันมันอยู่สูงแต่ว่า
ทางสร้างเป็นว่า
โดย
น้ำมันมันบ่จากนี้ไปใช้เราก็ยังบ่รับประกันเนาะเรื่องน้ำถ้าตกน้ำแดงนี่
โอ้โดย
กินข้าวเที่ยงนะ
เออแม่นมันแห้งได้
โดย
ใช่
อันนี้แหละสร้างคนรับประกันเนาะ
กับยัง
อันนี้เอาโกยร้อย
ยังไม่ได้กิน
โดยสบายดีเด้อสาวกึมเด้
โอ้ตำบักหุ่ง
สบายดี
อ
โอ้กินตำบักหุ่ง
สบายดี
พ่อพ่อสาวกึมพี่น้อง
เพิ่นว่า
โดย
อยู่บ้านน้องแพรว
เพิ่นว่ากินข้าวกับตำบักหุ่งเพิ่นว่า
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
ไม่
อ
ตำบักหุ่งตำบักทั่วเนาะตำ
ืม ตำ
เอ่อตำบักหุ่งเพิ่นน่ะเนาะพี่น้อง
ก็เป็นได้บ่นะเอ้ยคอยสอนเราว่ากินนี่แม่น
เป็นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็อยาก เริ่มสลาดเริ่มเข้าใจเนาะ
แม่น พอมี YouTube มาให้ความไอให้ไม่คำแนะนำเนาะ
แม่น
ให้ความรู้น้องก็ค่อยๆเว้าได้
เพิ่นก็สิคอยฉลาดไป
แม่นตะกี้บ่คุบ่สู่คนเด้
แม่น
ตะกี้มิตรลี่ทุ่งเฮือนผู้แม่เพิ่นบ่แม่น
เพิ่นอยากอายเนาะ บ่ค่อยลงมาแต่กี้
แม่นแม่น โอเคเมื่อก่อนเด้อ เมื่อก่อนเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> เมื่อก่อนเด้อปะนะเด้อ
โดย
สบายดีสบายดีโดยรบกวนน้องแพรวเพิ่นมาโดนเลยพี่น้องเอ้ย
เดินทางปลอดภัยเนาะ
โดยสกึมกับสิได้คอโตกลับก่อน คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสกึมใจสว่างแน่ อยากช่วยเหลือน้องแพรว อันยังกะอยากช่วยเหลือน้องแพรวมาทางสกึมก็ได้เด้อพี่น้องบ่จะเป็นอิหยังเพื่อนเพื่อนก็ยังบ่มีไฟเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนสิได้กล่าวคำว่าสบายดี